ปกตินี่แหละแต่ทำไมอยู่ๆระบบมามาลดค่าการมองเห็นช่องขึ้นไป เพื่อให้เพื่อนๆนะคะได้เข้ามา เอ่อเห็นเรานะคะแล้วก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นช่องเราด้วยนะแล้วก็เพิ่งจะเห็นว่ามีแม่มีเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง ไม่แน่และยังไม่รู้เลยว่าลงไลฟ์สดไปการมองเห็นเยอะเลยแหละ ก็อาจจะมีเพื่อนๆนะคะที่ยังเห็นโพสต์เก่าๆของสุอยู่ โพสต์ล่าสุดก็คือโพสต์เมื่อเช้านี้ที่เป็นข้อความเนาะสุก็พยายามเข้าไป เช็คทั้งคลิป stream นะคะไปเช็คทั้งโปรไฟล์ตัวเองว่ามีอะไรที่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียวไม่ว่าจะเป็น reel stream เพราะว่าช่องก็ยังไม่ช่องก็ยังไม่ใหญ่นะคะผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่เมื่อเช้ากินกาแฟไปตอนแรกตั้งใจว่าจะทำคลิปยาวทุกคนมัน มันไม่มีกระจิกกระใจจะทำจริงๆนะพอ พอรู้สึกว่าช่องมันโดนลดค่าการมองเห็นขนาดเนี้ย อืมแล้วสุก็ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยอ่ะทุกคนอืมคอมเมนต์ก็ไม่เห็นนะคะโดนปิดคอมเมนต์ด้วย ภาวนาว่าให้เป็นที่ระบบ ก็ขึ้นไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงขึ้นไปสวัสดีอาจารย์แฟงด้วยนะคะขอบคุณที่ยังเปิดดวงตาให้กันอยู่เนาะเป็นยังไงบ้างจนกระทั่งประมาณสักตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งเนี่ย สุก็ เข้าไปโพสต์ คลิป stream หนักมากเลยค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะไปตอนนี้เก้าโมงจะสิบโมงแล้วเนี่ย สุลงทั้งคลิป stream ไปนิ่ง คลิป reel ปุ๊บนิ่ง แล้วลงภาพไปก็นิ่งก็เลยเอ๊ะไปสอบถามเพื่อนๆหลายบ้านก็บอกว่าเออเป็นเหมือนกันเลย เราก็เลยเอ๊ะขึ้นขึ้นไลฟ์บอกตรงๆว่าตั้งแต่ลงข้อความไปแล้วพอเจอลงคลิปแล้วโดนปิดค่าการมองเห็นนะ กังวลใจมากๆว่าเฉยมองไม่เห็นชื่อหรอก ขอบคุณกำลังใจนะคะเดี๋ยวก็จะขอขึ้นไลฟ์ไว้อย่างนี้สักแป๊บนึงนะคะเผื่อจะมีเพื่อนๆเข้ามาเพิ่มอีกหรือบาบาที่เอ่อสร้างสรรค์น่ะสูว่านะอืมกำลังเข้าเข้าไปหาอยู่นะว่า เอ่อว่าเกิดปัญหาจากตรงไหนการมองเห็นเยอะเลยแหละ ก็อาจจะมีเพื่อนๆนะคะที่ยังเห็นโพสต์เก่าๆของสุอยู่ โพสต์ล่าสุดก็คือโพสต์เมื่อเช้านี้ที่เป็นข้อความเนาะไม่เห็นไม่เห็นสุเลยคือเหมือนระบบไม่นำส่งเลยอะ ทั้งๆที่คลิปโพสต์แรกของเช้าวันนี้ก็ยังปกติการนะคะว่าตอนนี้คือเราเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ เราจะได้แบ่งปันกันเนาะเพราะว่าเส้นทางเนี้ยบางคนอะแต่ละบ้านนะคะก็เจอเกษราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่มีนขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเป็นพลังบวกให้เนาะตอนนี้สุก็ไม่ได้เห็นนะไม่ได้เห็นหมายถึงโปรไฟล์ เอ่อเวลาที่สุกลับไปเยี่ยมบ้านนะคะสุก็จะได้เห็นคอมเมนต์นี่แหละจะได้ตามกลับไปถูกเนาะก็ยังเป็นกำลังใจให้นะคะปกติไม่มีอะไรแจ้งเตือน แต่ปัญหาคือโดนลดค่าการมองเห็นเนี่ยเราเจอเหมือนกันไหมในช่วงสองวันนี้เลยไม่แน่ใจนะคะ หนักมากเลยค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะไปตอนนี้เก้าโมงจะสิบโมงแล้วเนี่ย สุลงทั้งคลิป stream ไปถ้ามา แบ่งปันประสบการณ์เนาะมาเล่าปัญหาตอนนี้ก็คือช่องเนี่ยโดนลดค่าการมองเห็นคือเยอะมาก นะคะโดนลดช่องหนึ่งอะดูเนาะ อีกช่องหนึ่งอะดูได้ทีนี้สวัสดีค่ะคุณ คุณเอ่อคุณรักนารานะคะขอบคุณคุณพนพรด้วยแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายท่านเลยนะคะที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์ย้อนหลังนะคะสุก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นพลังบวกให้เนย อืม เดี๋ยวสุจะเอาวันนี้ทักไปก่อนเนาะ สุใช้โปรไฟล์อันเนี้ยอืม อย่างวันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกที่เออตั้งแต่เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วช่องเนี่ยแบบว่าสิบสักสิบบ้านได้มั้งแต่ละโพสต์เนี่ย อืมขอบคุณมากๆเลยนะคะสองดวงตาที่เข้ามาเปิดดวงตาให้ค่าการมองเห็นอย่างหนักเพราะว่าปกติถ้าสู่ไลฟ์สดเนี่ยป่านนี้คือเพื่อนอ่ะต้องเยอะกว่านี้แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่สามดวงตาอยู่ แล้วก็คอมเมนต์ก็ยังเป็นแบบว่าสิบสักสิบบ้านได้มั้งแต่ละโพสต์เนี่ย อืมขอบคุณมากๆเลยนะคะสองดวงตาที่เข้ามาเปิดดวงตาให้เปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะเพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยสุอาสุเคยทำอาทิตย์ละสองครั้งแต่ว่าอาทิตย์นี้สุว่าเกิดจากระบบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าช่องเนี่ยโดนโดนคือโดนแบบว่าปิดค่าการมองเห็นเยอะจริงๆเนี่ยจะยังเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่ไหมว่าโดนปิดปิดเอ่อปิดคอมเมนต์หรือเปล่าเพราะว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยไม่เห็น อืม ในช่องเรียวก็ไม่มีติดลำโพง ตรงกล่องข้อความสนับสนุน ก็ไม่มียังไม่เห็นชื่อเนาะแต่ว่าเห็นแต่โปรไฟล์เนาะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเปิดดวงตาดวงแรกนะคะให้กับสุเนาะทั้งๆที่เราก็ลงคลิปปกตินะคะสุจะไม่เห็นนะคะสุเห็นแค่โปรไฟล์นะคะจะไม่เห็นชื่อแล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อลงในเชิงลบนะคะลงก็เป็นคลิปกิจวัตรประจำวันกินข้าวปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเลยต้องมีรายได้ที่สูงขึ้นเพียงแต่ว่าเราลงคลิปเราลงโพสต์เป็นปกตินี่แหละแต่ทำไมอยู่ๆระบบมามาลดค่าการมองเห็นช่องนี้คือถ้ามีเจอปัญหาเหมือนกันก็จะได้สุก็จะได้ค่อยสบายใจหน่อยว่าอ๋อไม่ได้เป็นแต่บ้านเราบ้านเดียว นะคะส่วนเช้ามาน่ะ เราจะเราจะเห็นกันนะเห็นว่า เออมีคนนี้ที่มีปฏิสัมพันธ์อยู่กับเราบ่อยๆคนไหนจะทักมาก็คือมองไม่เห็นไม่เห็น แม้กระทั่งชื่อนะคะเห็นแต่เป็นรูปโปรไฟล์เฉยๆว่ามีใครบ้าง ก็เป็นท่านคนไหนจะทักมาก็คือมองไม่เห็นไม่เห็น แม้กระทั่งชื่อนะคะเห็นแต่เป็นรูปโปรไฟล์เฉยๆว่ามีใครบ้าง ก็เป็นเพื่อนๆหาย พอโดนลดค่าการมองเห็นแล้วมันหมดแรงไงก็เลยมาหาข้อสงสัยกันว่ามีใครเป็นบ้างเนาะ ปกติลงโพสต์ไปเนี่ยอย่างน้อยๆเพื่อนๆก็ต้องเห็นแล้วล่ะนะคะสิบบ้านยี่สิบบ้านเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นแต่ตั้งแต่เช้ามาจนตอนนี้เนี่ยจะสิบโมงแล้วเพื่อนยังเห็นแบบว่าสิบสักสิบบ้านได้มั้งแต่ละโพสต์เนี่ย อืมขอบคุณมากๆเลยนะคะสองดวงตาที่เข้ามาเปิดดวงตาให้ของสู่เองอะระบบก็ไม่นำส่งไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งอะระบบไม่นำส่งให้สู่เลยตอนนี้คือนิ่งนะสักครึ่งชั่วโมงจะได้แบบว่า คลายความกังวลใจว่าเอ๊ะเราน่าจะไม่ได้เป็นคนเดียวหรือเปล่า อืมเราเออแอปเขียวเนาะสุก็ทักไปว่าเจอเหมือนกันไหมทุกคนก็บอกว่าเออเจอคล้ายๆกันก็คือโดนลดค่าการมองเห็น ของสุเนี่ยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นแบบว่าไปที่หน้าฟีดของเพื่อนๆเลย จะมีโพสต์ปกติไม่มีอะไรแจ้งเตือน แต่ปัญหาคือโดนลดค่าการมองเห็นเนี่ยเราเจอเหมือนกันไหมในช่วงสองวันนี้เลยไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆหาย <laughs> พอโดนลดค่าการมองเห็นแล้วมันหมดแรงไงก็เลยมาหาข้อสงสัยกันว่ามีใครเป็นบ้างเนาะ สุก็พยายามเข้าไปเออเช็คทั้งคลิป stream นะคะไปเช็คทั้งโปรไฟล์ตัวเองว่ามีอะไรที่ ก็ต้องเห็นบ้างแหละนะอย่างน้อยๆสิบบ้านยี่สิบบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออ นี่คือ ลงอะไรสองคลิปแล้วก็ยังนิ่งลงภาพนิ่งไปแล้วก็ยังนิ่งสวัสดีค่ะหนึ่งดวงตาที่เข้ามาเป็นพลังใจให้นะคะเอ่อคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะสุก็นะคะมีคุณนิ่มนวลนะคะแล้วก็มีคุณเกษลาคุณเกษลารวมแสงทักทายนะคะ แล้วก็มีคุณวันเพ็ญนะคะอืมต้องมาเรียนรู้กับระบบอีกว่าสรุปว่าเขาจะยังไงกันแน่ ตอนนี้มีโปรไฟล์เข้ามาใหม่นะแต่ว่าสุมองไม่เห็นเห็นแต่โปรไฟล์ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาพูดคุยเนาะ อืม จะสิบโมงแล้วเพิ่งจะได้กินข้าวเช้าชั่วโมง อย่างน้อยๆก็เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นให้กับระบบเนาะ เราก็ต้องทำนะคะทุกๆหน้าที่ คุณพนพรก็บอกว่าทักทายคุณเกษราเนาะก็จับมือเกาะเกี่ยวกันไปนะทุกคนการที่สุมาไลฟ์สดตอนนี้สุก็มาแบ่งปันประสบการณ์จะโดนลดค่าการมองเห็นนะคะ ก็เลยเข้ามาไลฟ์สดดูนะคะเพื่อเปิดค่าการมองทั้งๆที่เราก็ลงคลิปปกตินะคะสู่จะไม่เห็นนะคะสู่เห็นแค่โปรไฟล์นะคะจะไม่เห็นชื่อแล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดวงตา สวัสดีเพื่อนๆนะคะสู่มองไม่เห็นเลยอะว่ามีใครบ้างตอนนี้ที่เห็นก็คือมีคุณพิมพกานะคะคุณเกษราก็ทักทายแม่มีนเนาะ สวัสดีเป็นกำลังใจให้กันเนาะจับมือก่อเกี่ยวกันไปสักครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว ก็น่าจะทุกคนมีใครเป็นเหมือนกันบ้างคะลงอะไรไปแล้วก็นิ่ง สวัสดีค่ะคุณพิมพกา ทักทายนะคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พอรู้สึกว่าช่องเนี่ยโดนลดค่าการมองเห็นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะมันเป็นที่เราหรือว่าเป็นที่ระบบ เมื่อเช้านี้ก็ลงโพสต์ปกตินะคะ ตอนประมาณสักนะคะ เพื่อยืนยันตัวตน อย่างน้อยๆก็สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป ก็ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกท่านทุกบ้านสู่เจอเพื่อยังยังหาสาเหตุยังหาสาเหตุอยู่ว่า เออเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมช่องเนี่ยถึงโดนลดค่าการมองเห็นแบบ ก็จะได้สบายใจไปนิดนึงว่าเออเราไม่ได้เป็นคนเดียวยังมีเพื่อนด้วย แล้วทีนี้ก็รอเนาะตอนนี้ก็รอให้ระบบเนี่ยมาเปิดค่าการมองเห็นให้กับเรา แล้วก็มีแต่ว่ามีมาน้อยแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยไม่ขึ้นให้เรา พอคอมเมนต์ไม่ขึ้นให้เราเนี่ยเราเราตอบก็จะได้สบายใจไปนิดนึงว่าเออเราไม่ได้เป็นคนเดียวยังมีเพื่อนด้วย แล้วทีนี้ก็รอเนาะตอนนี้ก็รอให้ระบบเนี่ย